เอาชิ้นนี้น่าจะอร่อย อันไหนมันแซ่บให้เมียกินก่อน เออ ฮะ
หืม
ให้กิน
อะไร
ป้อนอ่ะป้อน
อืม
ชิ้นน่าอร่อย อร่อยไหม
อืมอร่อย หวานมาก <laughs>
พี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง ไก่ย่างพี่น้อง โอ้ยหอมขับรถผ่านยังหอมอยู่เนาะ มึงเนี่ยพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมากิน ส้มตำไก่ย่างนะพี่น้องเด้อนี่พี่น้องเบิ่งถ้าเราไม่กินเป็นตัวเราก็มี นี่ มีปีกมีข้อมีขาพี่น้อง นี่บรรยากาศของร้านกระดานางคือหยังนี่พี่น้อง เดี๋ยวเราบอกครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
คนเป็นจะไรเนาะ
กะช่วงนี้ก็บ่ปานใดจ้ะยามฝน เป็นจั่งใดนัวจางบ่ พอดีบ่ค่ะ
โอ้ยแซ่บ
พอดีเลยเนาะตักละเด้อ
โอ้พี่น้องแซ่บเลยเนี่ย
จ้ะโอเค
อันนี้คือบ้านๆเนาะ
แม่นค่ะรสชาติบ้านๆเราเลย
ส้มตำดูดนิ้ว เอาชิ้นนี้น่าจะอร่อย อันไหนมันแซ่บให้เมียกินก่อน เออฮะ
หืม
ให้กิน
อะไร
ป้อนอ่ะป้อน
อืม
ชิ้นน่าอร่อย อร่อยไหม
อืมอร่อย หวานมาก <laughs>
มาเด้อพี่น้องครับมากินนำกัน ตำบักหุ่ง ไก่ย่าง ต้มแซ่บพี่น้องโอ้เบิ่ง อ๋อ แซ่บเลย แซ่บสมชื่อ
ต้มแซ่บ
งั้นลงเบียร์เอา
เอารถไปทำวันนี้จะเอารถไปทำนะคะทุกคน
เอารถเพชรอยู่สมเด็จ ผ่านมา หมู่ว่าแซ่บบ่แซ่บก็เลยแวะพี่น้อง ร้านเป็นตาแซ่บอยู่ข้างทาง เลยไปเพิ่งมา ทางไปสมเด็จ ก่อนเข้าสมเด็จ
อืม ส้มตำ
บ่ได้บอกรสชาติเลยแต่รสจัดบ้านๆเลย ดูแกย่างแกทำเป็นตัวเลยนะครับดูแกย่าง ครับ เดี๋ยวร้านกินแล้ว แต่หนามาแวะคือเรา แซ่บ
แซ่บแม่งบ่
จำนวนเนาะ สั่งมาหลายอย่างมันกินบ่เบิดเนาะ
เนาะ
คันสั่งมาหลายอย่างมันสิกินบ่เบิด
มีสามอย่าง กินสองคนนี้เนาะ
สองคน ก็จะอยากสั่งหลายอย่างอยู่แหละ <laughs> มันแซ่บเนาะ คือสามอย่างนี่บ่ได้ติจักอย่าง แซ่บทุกอย่าง อันนี้จะมีตำบักหุ่งมันสิมีแบบว่า เปรี้ยวหวานนัว นัวเนาะ สไตล์คนกรุงเทพฯกินสมัยแต่ก่อน
แล้วคนอีสานกินไง
บ่ใส่น้ำตาล
ใส่อะ <laughs> ใครพูด
แต่เดี๋ยวนี้ใส่
เอาอย่างมันบ่ใส่
สมัยก่อนตามบ้านๆเราไม่ใส่น้ำตาลนะ
แต่เดี๋ยวนี้ใส่ เพราะมันแซ่บ
<laughs>
ไม่ใส่น้ำตาลคือไม่แซ่บ
แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ มักไผมักมัน
ต้ม ต้มอร่อยอร่อย เอ็นแบบดึงๆเลย
บ่มีไขมันต้ม
ต้มดี
แต่บางร้านสิมีไขมัน
แม่น มีไขเขาเอิ้นนะ
แซ่บเลยพี่น้อง มากินนำกันนะครับเด้อ อิ่มบ่ เบียร์อิ่มเหรอ
อยากกินไอติมนะ
นี่เหรอ
ไม่มี อยากกินแนวที่มันบ่มี
บอกไปแล้วพี่น้องเนาะ
อยากกินไอติมทเวนเซ่นไปอย่างเงี้ย
โอ้ อยู่ในป่า
<laughs>
เซเว่นเซน
คือสิแซ่บคักเนาะ
ตำถืกใจเนาะ ครับ
ตั้งแต่เพิ่นบ่ค่อยกินคลิปนี่อ้วนเอาอ้วนเอา หน้าเฮ็ดอูรูอยู่ บาดทีนี้พอเพิ่นอ้วนเด้อล่ะ หน้าเพิ่นใหญ่ เพิ่นก็เลยบอกว่า เอ้า
บ่ออกกำลังกายอยู่
เอ๊ะ หรือว่าแพ้นั่นแพ้นี่ ว่าบ่ได้แพ้หยังดอก มันอ้วนจ้า
<laughs>
อ้วนจ้า บ่แม่นแพ้จ้า สิมาแพ้หยัง
บ่แพ้หยัง
เป็นเดือนล่ะ
<laughs>
กินข้าวแล้วก็นอน
เออ สิแม่นล่ะ กินข้าวแล้วนอนหลับง่าย
กำลังกายก็บ่ได้ออก
หมอห้ามกันช่วงนี้มึงเนี่ย
<laughs> บาด
ดีที่อุบุอยู่
<laughs> ผมก็บ่มี กลมไปหมดจ้า
ผมอยู่พี่น้องเอ้ย
พี่น้องก็สิว่า ว่าให้ตั้งแต่ผัวบ่เบิ่งเจ้าของ อีกละ
คือกันเบิด
ช่วงนี้เบียร์ก็จะกินแทนสามีก่อนนะคะทุกคน
โอ้ แซ่บ ไปแล้วพี่น้อง รับคลิปนี้ไปนะครับเด้อพี่น้อง แซ่บแล้วล่ะ ครับ
แซ่บแล้วล่ะ